นายกแป้นรู้ทำให้จบทำให้เสร็จแล้วลาออกเลยขอโทษประชาชนแล้วลาออกไป นะครับแล้วมีคนที่ต้องลาออกตามผู้ว่าไอ้ตามนายกแป้นเลย
โอ้โห น้ำท่วมหาดใหญ่เนี่ยมันหนักจนชาดาต้องบอกนายกลาออกไปเลย ฟังวันนี้จะรู้เลยว่าทำไมคนถึงเดือดขนาดนี้ ทั้งๆที่ชาวบ้านยังแช่น้ำอยู่เนี่ย รัฐทำอะไรกันอยู่ คุณผู้ฟังครับ วันนี้วันที่ สอง ธันวาคม ข่าวจากหาดใหญ่ยังร้อนระอุแบบสุดๆ น้ำท่วมยังไม่ลด สถานการณ์ยังวิกฤต และที่เดือดไปกว่าอุณหภูมิน้ำที่กำลังจะเน่า คืออารมณ์ของสสชาดาไทยเศรษฐ์ที่วีนแตกแบบไม่ไว้หน้าใครกลางที่ประชุมเลย จวกยับรัฐบาลว่าล้มเหลว แล้วก็ลั่นประโยคสุดพีคออกมาว่า นายกแป้นขอโทษแล้วลาออกเลย หืม ฟังแล้วขนลุกเลยใช่ไหมครับ มาครับ มาฟังกันชัดๆเลยว่า เรื่องราวมันเป็นมายังไง มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เอาล่ะ เราย้อนไทม์ไลน์กันแบบเร็วๆเลยนะคุณผู้ฟัง เรื่องมันเริ่มเดือดจัดๆก็เมื่อวานนี้เอง วันที่หนึ่งธันวาคม คุณชาดาเนี่ยเขาลงพื้นที่หาดใหญ่เพื่อร่วมประชุมรับฟังปัญหาช่วยเหลือผู้ประกอบการที่กำลังจะตายกันหมดแล้วจากพิษน้ำท่วม ในที่ประชุมวันนั้นนะ มีทั้งนายกอนุทิน แล้วก็มีนายกเทศมนตรีหาดใหญ่ หรือที่คนเรียกกันว่านายกแป้นนั่งอยู่ด้วยอ่าแต่บรรยากาศมันไม่ได้ราบรื่นเลยครับ พอการประชุมเริ่มเข้าประเด็นจริงๆจังๆเท่านั้นแหละ คุณชาดาเปิดโหมดขึงขังทันที เสียงเข้มขึ้นมาเลย แล้วพูดตรงๆแบบไม่อ้อมค้อมเลยว่า หน้างานเนี่ยต้องเผชิญกับสภาพที่ไม่มีน้ำ ไม่มีไฟ สัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มีใช้ วันนี้ถุงยังชีพยังไม่มาแจกเลย วันนี้เขาต้องการที่นอน ต้องการเสื้อผ้า บางคนน้ำตาไหล คุณผู้ฟังลองนึกภาพตามผมนะ ลองคิดดูสิครับ ถ้าเป็นเราเป็นครอบครัวเรา ชาวบ้านที่หาดใหญ่ พี่น้องคนใต้ของเรากำลังแช่อยู่ในน้ำที่สูงเกือบถึงคอแบบนั้น มันทรมานขนาดไหน เรื่องจริงที่เกิดขึ้นมันโหดร้ายกว่าที่เราเห็นในข่าวสั้นๆ เยอะเลยนะคุณผู้ฟัง ข้อมูลจริงๆ คือ ฝนมันเริ่มตกหนักมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนแล้ว แล้วพอวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน น้ำป่ามันก็ทะลักเข้ามาแบบไม่ให้ตั้งตัว ข้อมูลจากจิสด้ายืนยันเลยว่า บางพื้นที่น้ำท่วมสูงเกิน สาม เมตร แล้วช่วงที่พีคที่สุดคือวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ชาวบ้านหลายคนต้องหนีตายขึ้นไปอยู่บนหลังคาบ้านตัวเอง อดข้าวอดน้ำ สองถึงสาม วัน มีคนโพสต์ในโซเชียลว่าพยายามโทรเบอร์ฉุกเฉิน เจ็ด เบอร์ แต่ไม่มีใครรับสายเลยสักเบอร์เดียว ฮะ แล้วจะให้พึ่งใคร ที่น่าสลดใจที่สุดคือ ข้อมูลจากศูนย์พิสูจน์หลักฐาน ระบุว่ามีผู้เสียชีวิตไปแล้วกว่า หนึ่งร้อย ราย โอ้ย มันเกินไปแล้ว สสภัคมลก็ออกมาให้ข้อมูลอีกว่า การอพยพคนเนี่ยมันวุ่นวายไปหมด ไม่มีศูนย์ข้อมูลที่ชัดเจนเลย ว่าใครไปไหน ใครยังติดค้างอยู่ตรงไหนบ้าง มันเละเทะไปหมด แล้วพอภาพเหล่านี้มันประดังเข้ามาในหัวคุณชาดา เขาก็เลยระเบิดออกมากลางที่ประชุมเลยครับ เขาพูดใส่นายกแป้นตรงๆเลยว่า คนใต้แช่น้ำจะมาให้ได้ยังไง เมื่อกี้ผมบอกนายกแป้นทำให้จบทำให้เสร็จ แล้วลาออกไปเลย ขอโทษประชาชนแล้วลาออก โอ้โห แรงมาก แต่มันคือเสียงสะท้อนความรู้สึกของคนที่กำลังจมน้ำอยู่จริง ๆ วันนี้ตอนบ่ายๆเนี่ย ชาวบ้านบางคนยังนั่งร้องไห้อยู่ริมถนนเลยคุณผู้ฟัง บ้านจมมิดหลังคา เอกสารสำคัญของมีค่าหายไปกับน้ำหมด รัฐบาลประกาศแผนอพยพคนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็บอกว่าเอาอยู่ แต่ในความเป็นจริงคือ ความช่วยเหลือมันไปช้ามาก ช้าจนน่าโมโห ทีนี้มาดูกันต่อว่าทำไมคุณชาดาถึงเดือดได้ขนาดนั้น เขาเขาพูดประโยคหนึ่งที่ผมว่ามันจี้ใจดำมากๆ เขาบอกว่าวันนี้คุณไม่มีจิตวิญญาณ ศูนย์ก็ดูแลเรื่องของศูนย์ไป แต่คนที่อยู่บ้านคุณประกาศอพยพร้อยเปอร์เซ็นต์วันนี้เขาอยู่บนหลังคาแล้ว ประกาศทำไม แล้วไม่มีความพยายามที่จะเข้าไปช่วย ถือว่ารัฐล้มเหลว กลไกของรัฐล้มเหลวหมดเลย ใช่เลยครับคุณผู้ฟัง มันคือความล้มเหลวโดยสิ้นเชิง ข้อมูลมันฟ้องอยู่ทนโท่ว่ารัฐมีข้อมูลทุกอย่างอยู่ในมือ รู้ว่าฝนจะมา รู้ว่าน้ำจะท่วม แต่กลับตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ ช้าไปถึง สี่ วัน น้ำมันมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด แต่ศูนย์เพิ่งมาตั้งวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน มันอะไรกันครับเนี่ย ในช่วงเวลาชี้เป็นชี้ตายนั้น ชาวบ้านต้องเดากันเอง ทายกันเองว่าน้ำจะขึ้นเมื่อไหร่ จะหนีไปทางไหน เพราะมันไม่มีศูนย์กลางข้อมูลที่คอยแจ้งเตือน หรือจัดลำดับความช่วยเหลือเลย ข้อมูลจากคุณสนธิยาบอกว่านี่คือน้ำท่วมที่หนักที่สุดในรอบ ยี่สิบห้า ปีเลยนะ แล้วผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยปัตตานีก็วิเคราะห์ว่ามันไม่ใช่แค่เรนบอมธรรมดา แต่มันเป็นชุดฝนรูปแบบใหม่ที่ผิดปกติ แปลว่าเราจะเจอแบบนี้อีกได้ในอนาคต ชาวบ้านเขาก็รู้เขาก็เดือดร้อน จนเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน มีชาวบ้านออกมาประท้วงเรียกให้นายกแป้นลาออกจริงๆ ในหลวงท่านก็พระราชทานเงินช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิต ครอบครัวละ สองหมื่น บาท เมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นพระมหากรุณาธิคุณ แต่คุณผู้ฟังครับ ปัญหาพื้นฐานหน้างานมันยังไม่ถูกแก้เลย ไฟฟ้ายังดับ สัญญาณโทรศัพท์ยังล่ม แล้วที่เลวร้ายที่สุดตอนนี้คือ ขยะจำนวนมหาศาลมันลอยเกลื่อนเมืองไปหมด ซากสัตว์ สิ่งปฏิกูล มันกำลังจะกลายเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคระบาดขนาดใหญ่ คุณชาดาเลยชี้ประเด็นนี้ต่อเลยว่า ถ้าปีหน้าน้ำท่วมแบบนี้อีกจะทำอย่างไร สิ่งที่ต้องทำตอนนี้เลยคือทำความสะอาดเมืองก่อน จัดการขยะให้ได้ อืม มันคือเรื่องจริงที่ต้องทำด่วนที่สุดเลย ไม่ใช่แค่มาประชุมแล้วก็แยกย้าย ลองคิดดูสิครับ ถ้าเป็นบ้านเราท่วมแบบนี้ น้ำลดแล้วแต่ต้องอยู่กับกองขยะเน่าๆ มันจะขนาดไหน สรุปวันนี้นะครับคุณผู้ฟังที่คุณชาดาวีนแตกเนี่ยไม่ใช่เพราะอารมณ์ส่วนตัวเลย แต่มันคือการสะท้อนความจริงที่ว่ากลไกของรัฐมันล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงในการรับมือวิกฤตครั้งนี้ พี่น้องชาวหาดใหญ่และคนใต้ยังเดือดร้อนสาหัส สิ่งที่ต้องการด่วนที่สุดตอนนี้ คือการเร่งทำความสะอาดเมือง เพื่อป้องกันโรคระบาด และการฟื้นฟูที่มันต้องมาถึงอย่างรวดเร็วและจริงจัง ไม่ใช่แค่คำพูดสวยหรูคำถามคือ ถ้าปีหน้ามันท่วมแบบนี้อีก เราจะต้องรอให้ใครตายอีกกี่คน จะต้องรออะไรกันอีก เรื่องนี้เป็นเรื่องของพวกเราทุกคนนะครับ เราที่อยู่บ้านอาจจะไม่ได้โดนน้ำท่วม แต่เราช่วยกันได้ด้วยการติดตามข่าวอย่างใกล้ชิด ส่งเสียงของพวกเราออกไป สนับสนุนพี่น้องคนใต้ให้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ อย่าปล่อยให้เรื่องนี้เงียบ และอย่าปล่อยให้พวกเขาต้องสู้กันตามลำพัง ข่าวสารสำคัญแบบนี้ ผมจะคอยตามติดและเอามาสรุปให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจง่าย ๆ แบบนี้แหละครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้รับแจ้งเตือนเวลาที่ผมส่งอัปเดตข่าวใหม่ๆ ไปให้ จะได้ไม่พลาดทุกประเด็นร้อนๆ ติดตามสรุปตั้นต่อไปนะครับ รับรองว่าข่าวเดือดๆแบบเจาะลึกถึงกึ๋นแบบนี้ มีมาให้ฟังอีกเพียบแน่นอน
ผมถามว่าแล้วไม่มีพยายามความพยายามที่จะเข้าไปช่วย มันถือว่ารัฐล้มเหลวครับกลไกของรัฐล้มเหลวหมดเลย งานนี้นะครับหัวหน้าถ้าปีหน้าท่วมอีกพวกคุณจะทำไง ถ้าปีหน้าเป็นอย่างนี้อีกจะทำยังไงนั่นคือการเยียวยาหัวใจคนหาดใหญ่อย่าให้ภาพเก่ามันอยู่ อย่าให้คนนึกถึงภาพเก่าอยู่ตลอดเวลาวันนี้สิ่งที่จะเยียวยานั่นแหละคือเมืองต้องสะอาด แล้วเก็บทุกอย่างออกไปให้หมด